สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสตดิทุกคนเด้อพี่น้องตอนนี้เข้ากับยูทีตาดคู่เนาะพี่น้องตาดคู่ยูทีเมืองปากช่องเนาะพี่น้องปากช่องแพงจำปาสักเด้อพี่น้องมือนี้เข้ามาเล่นเนาะมาเล่นกับอ่าทีมงานเนี่ยพี่น้องมีน้องตีมน้องอาบอลซู๊ฟน้อยแล้วกับน้องอันเนาะพี่น้องปีใหม่เนาะพบคนมือมือขึ้นนี่เข้าพักยูที หวยไว้สบายดีเนาะพี่น้องแต่ว่าอ่าเบาซุกน้องอันนาะถ่ายลิปเนาะพี่น้องซาตีบไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องหลังจากที่เข้ามาจากหวยไว้สบายดีเนาะเดี๋ยวเข้ากับแวะที่ตากคู่พี่น้องมันเป็นทางทางแรกทางใต้เนาะมันอยู่วัวไกลเป็นไดพี่น้องมันมันอยู่ไกลกันเนาะอันมันบรรยากาศแบบดีเลยพี่น้องอากาศกันเย็นเนาะปากช่องเดือนหนาวพี่น้องอากาศมันเย็นตลอดปีแต่ว่ามันเย็นกว่าบ้านเขาอยู่แล้วเนาะ บ้านเท่าห้อมันอากาศห่อนกลัวพี่เนาะยี่นี่มันเย็นย่ำกลางคืนฮะอากาศกับสิบประมาณอ่าสิบต่ำสุดจากสิบห้าองศาพี่เนาะสิบห้าห้าสิบแปดองศาเนาะย่ำกลางคืนย่ำอากาศเย็นๆปั้ดถังแหลกเลยพี่เนาะก็น,นั่งถ่ายวิวถังแม่นาคยังพีเนาะวิวงามงามพี่เนาะนี่ วิวแบบแบบหนามก็เป็นสีเข,ขียวๆแล้วก็แบบอากาศเย็เยนๆแบบอาาากศเเย็นนนะ,นะ่ปั๊มใส่หมวกแล้วเขาก็สิเดินทายง,ง,ย,ง,งาย่างไปเบิ้งน้ำตกพี่เนาะเบิ้งน้ำตกขอแต่งตัวอีกสิโ <Okay, you. S 2> อเคอยู่อ้านเทสท์สาเสือสดโอเคอยู่ประตูหน่อยเขาจใจน,นะ เป็นจะเที่ยวอยู่ไรพี่น้องท่านผู้ใดอยากเที่ยวกับมาได้เนาะมาดินได้อยู่ปากซองคามคามอันนั้นมากกานผู้ใดอยู่แถวอุบลนี่ขามมาแป๊บเดียวท่านผู้ใดแบบอยู่ไกลๆอุบลเนาะอุบลอย่างมากนะเพรานอนเพื่อนหนึ่งเลยกระกลับกระดับเนาะเพราะหาจะเปลืองน้ำนานอยู่นี่เนาะทำกิจสัตว์เหงาน้ำ ้ำว่ห้าเจอันนี้เนาะน้ำมันเอาหนักต้นต๊นี่แและเห็ดขนาดนนี้ก่อนอ๋ออันนี้าจะบอกว่าต้องมต๊นะกงามเนาะใส่กามากขั้งแหลกที่น่องออาชีพยิ้เสียงหนักไงเด้อพี่น้องพวว เอ๊ะเป็นตะมวนอลิแค่รักตัดคู่ตัดคู่<า>คไมยถึงอยังวะไม่ใช่งคนที่แบบเขาจะมาเป็นคู่หักหมดจังเนะาะตัดคู่

ปุ๊บยากอดีเนาะเบืนเทียวตาดง้ามนยน,นำตก๊โมเมนตา,า,นต,นานนตัด้า้นำต,ต,ต,ตุ๊บง่ากมัลุกดูลุกได้วันนี้ครแบบอันนี้ห่วงยางถ้าจะแบะนมีอยู่น,า,นาจะไปเศร้ามากอดีตวนทายหูงงาหน่อยอยู่รันอันนี้ กเี่นเา้องมเปลี่ยน่โัเปลี่ยนเดีนะ้าวมนี่มันจนนี่เนาะขวาวมาทางมันง่ายสุดห้าจนแดงบอกว่าไปเปลี่ยนมาโรยยองหน้าไปแม่อาโปอากาศดีเนาะไปแม่ไปเปลี่ยนอ่ะกนะใชหเื่อที่อะไรเหรเสือที่สามเหรอนาะออขาเื้อทั้งี่อ เยอ,อมาเจอ,อักอีคืออะไรลูกไก่ลูกไก่เลียงไียอะาสีก็ไม้น้อยกับมากพี่น้องเาเาสีสาก็ไม่น้อยค่ะลงลงท่า,มา,ทามากก่อนเป็นมากก่อนเึ้นมากก่อนนะขึ้นไปก่อนขึ้นไปหอ เป็นตูเป็นตูพี่น้องตูเป็นกระพุ้ยเหวินเห็ดเอากระพุ้ยห่อยิ่งง่าวนะเฮ้ยนี่เนี่ยเกลือดินได้เลยนี่ วันนี้เนาะบรรยากาศดีพี่น้องแบบนะ่นาน่าดับตกะใครอยากมาเที่ยวกับมาอะไรเด้อพี่น้องเสร็จทางมากกับมันกับโบด้ยสาวสอดน,นอนะเนาะเสร็จทางมากกง,ง่ายๆพี่น้องเซิร์ชเอาแน่นก็ได้ในแผนที่ก็ได้พี่ขอบายบายตาคู่ปากช่องเนาะพี่น้องมันจะถึงมาฟ้าพี่น้องบรรยากาศดีงาม เดี๋ยวข้าสีลงมาถ่ายดูบเนาะพี่นอ้อง้องาน,าน,นี่ข้าถ่ายดุบลุกทางเทิร์กเนอะพี่นอ้องน้ำตกยางเงาเหนื่อยยูนิอารสีแดงนี่้งเสียงน้ำตกแม่เด้อพี่นอ้องน้ำน้ำแบบว่าซําเอาว่าจากตู้เย็นพี่น้องน้ำเย็นเย็นซ้ำน้ำอกอกจากตู้เย็นปั๊บเย็นแห้งอันนี้อันนี้เป็นบอนที่เพิ่น ไว้นั่งเล่นเนาะพี่น้องนั่งเล่นนั่งกินเข่ากินยังก็ได้ยังมีจะเป็นสตาร์ทคู่เออเดี๋ยวถ่ายหู่ให้น้องอาก่อน,นยาายเยอพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะสตาร์พี่น้องยังมีอย่างนี้แต่เสียงน้ำน้ำก็เย็นเย็น,ยนบรรยากาศดีอันนี้พี่น้องของเขาพากันมาถ่ายรูปเนาะถ่ายรูป นำนำต้น,ตนยู่ขางเพิ่มเห็นไหมนำยางเย็นแห้งนำแบบเย็นแห้งอันนี้พี่น้องนำเย็นเย็นบรรยากาศดีเนาะมอสําหรับคนที่แบบว่ามาเที่ยวเนะพี่น้องพักผ่อนแบบไวลาด้ห้าแบบ เคลีงานไม่เมื่อยเนาะพี่น้องเขาอยากผักกายผักใจเนาะพี่น้องมาเรียนอยู่ตดัดมีได้เด้อพี่น้องมือนี้แต่งนะามือนี้น้องตีบน้องอาแต่งนะาให้เนาะพี่น้องก็เลยสีเห็นเพื่อนอยังพี่น้องตีนมัดคลาบอเลืยยังสักอย่างหนึ่งเลย พี่น้องตอนนี้เา่ากะพักพ่อนเดียบร้อยเนาะกินเขาวแหวกินเขาเนาะพี่น้องน้องอาน้องปีดเป็นคนถ่ายคลิปเนาะไปเบิ่งได้เดิอพี่น้องหลังจากที่เขาออกจากตาดคู่เนาะพี่น้องตอนนี้เขากำลังสิเดินทางออกจากตัดคู่แล้วก็สิไปแหวะคาเฟ่เนานะพี่น้องปกติก็บบอคอยมากแร้พี่น้อง,บบอ,อ,อ,งอันนี้มานาทีมงานเนาะมูส่วนมากกันเลยเออนานๆที่เขาสิมาเนาะพี่น้องก็เลยแบบเออมาพักผ่อนมาเล่นกับมูเนาะพี่น้อง ม่วนได้พี่น้อง<ส>เดินทางออกไปแวะคาเฟ่น้อพี่น้องเลี้ยวสีไทยคลิปให้เบิ่งเน้อพี่น้องเข้ากระจอดรถไว้นี่ <Hi. S 1> ม่วนอยู่ว่าตาดัดขูมม่วนมาครั้งที่สอง้วตอนนั้นมาก,กับพี่ไส้แม่น่ะเคยเป็นเถื่อทําอีทเนาะพี่นนอะเถื่อทําอีท ไะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเครื่องกับพี่น้องเดี๋ยวไปใส่เสื้อแขนยาวไปใส่กางเกงเนาะพี่น้องใส่สูงใส่กางเกงขายาวแล้วก็ไปแบะคาเฟ่เนาะพี่น้องปะวันตอนนี้เขาใส่สันเกินไปข้อเสือกูจนเหลืองพี่น้องตอนนี้เขากำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเปลี่ยนกางเกงแล้วแล้วก็สิได้เดินทางไปคาเฟ่อันนั้นเนาะคาเฟ่ระเบิดเนาะเดี๋ยวมา ระทีมันแตกแล้วนะมึงไปเบิ่งเหรอเฮ้มึงเห็นบอลในรถในภูเก็ตในกรุงเทพ่นเหเขาใส่แต่หัแบบมันพื้นมันแบบแตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องฮอดคาเฟ่ระเบิดเนาะสมมติว่าเขาจะเอิ่นคาเฟ่ระเบิดมมีถูกระเบิดแต่ระเบิดที่มันแตกแล้ว แม่เนอยังสนิสุกเออหรือว่าปีเครื่องบินแม่เนอปืนดูกระเบิดโอ้ขากันนี้ตะเกียนเป็นเฮื่อนคนหมอบ่ะโอ้ไฟฝ่าล่าปปกปากช่อง ตัวน,นี้มันเป็นสงสัยอันนะโ่ไงไฟฝาเก่านะพี่น้องนะซึะเป็นโ่งไฟฝาเ<อ>มืองปากช่องอก,ก็จะกำมาเฮดคาเฟ่เนาะพี่นอ้องเออเฮากะสิแวะซื้อหนามกินก่อนเนาะพี่นอ้องซื้อกาแฟกินก่อนจังสิได้เดินทางกลับเมื่อบ้านตั้งหลางเนาะ จากนี้เมื่อบานตัง้งรางกันสิประมา่านอ่าป้าม่าณอยู่เกือบร้อยกิโลหุ่นเลยพี่น้องเมื่อหาบานตัง้งรางเนาะยี่นี้เป็นอยู่เมืองปักช่องเด้อพี่น้องเออมีลูกลำเบิดพร้พอมลูกลำเบิดแล้วลูกปืนใหญ่เนะาะขักอันนี้พี่น้อง เขามานี <ing Mechan ics> ่โอมกาแฟเห็นแต่ตะกี้เห็นแต่คนไทยเขาจะมาเที่ยวลาวเขาจะมาถ่ายนะพี่น้องมาถ่ายหูถ่ายยังมาถ่ายคลิปเออหาก็เห็นตัวจริงบรรยากาศรอบๆเกับี่รอบขับง ป้าสติ๊กเกอร์เต็มอะไรสุกสติ๊กเกอร์เอ๊ะอันนี้ก็อันนี้แม่นบอกเอออมันติดพี่เดชน้อยกล่อมอันไหนสาของเจ้าเดีชของขวัญสติ๊กเกอร์บาซุกเนาะพี่น้องสองอันโซโนสั่งเออของคนไทยกับมีเนาะโอ้ของคนไทยเต็มเที่ยวจังจังตูววันีอสุกเที่ยวจังตูเอะไรเอ๊ะสติ๊กเกอร์เนาะหลายคนเอามาติดพี่น้องพายมะเขากับสติ๊กเกอร์เขามาติด ของภายในค่ะโอ้โหแล้วของตัวลิ่งฟรีโซนเขาจะเอาสติ๊กเกอร์มาติดเบียมแล้วมันอยู่ตะวันเออสติ๊กเกอร์ไทยเห็นกระลาเนาะสกรนลายมีแต่สติ๊กเกอร์ไทยพี่น้องมีแต่ภาษาไทยขาดอันนี้พี่เนาะเขาย่างขึ้นไปเที่ยวเขื่อนไหนบ่าวะ มีหอทก๊กสิดาของเลากันไรของไทยกันไรป้ามีแต่สติี้เกิดเต็มเออนะสุกมองไรวะด้ยะเขาไปสั่งกาเฟก่อนปะเดี๋ยวเขาเขาไปสั่งกาแฟก่อนเน้อพี่น้อง เ <_ an> ขาว่าคนเดียวได้มึงขึ้นมาหาน,นดืกแนวนี้้น้อโอ้ของหนาอยู่ข้างหลังพี่นอ,อ้นได้ขได้ยี่ดอกปะมันเป็นีสังครเอเห็ดกขอเนป็นคงไฟฟ้ากเก่าบ <ไป S 2> ่จักโมหูคือกันอ่านมึงอยู่นะฮะขักเน,เน,นออาะ ได้ยังไ,ไง้างได้ยังไหรอขาหาักไปเนาะอะไรอ่ะยัง <c oughs> ได้แต่เขาจะเห็นหวังนังอุ้ยแต่ยาเนาะบาร์คาเฟ่ยังเคยอันนี้ ประหยัดน,นี้พี่น้องเออเห็นวิวอ้เยโอ้ตะกี้บ่ญตังฟอมจีเจ้าชาวโซข้ามอยิวิวจะสิ่งีเดี๋ยวทาร์ทีพี่นองลงเดี๋ยวทัหมดไปมีสงขามแล้วทาร์ทนอนแม่จะถึงนั่นเลยกัน มันแมนเ,เดียวบอลเขาต่างรักเหสงขาขทีนี่เขาจะซีีลูกระเบิดบ้างบอกขามาประดับซื่อๆลุกระเบิดค่ะเ,เ,เ,เดี๋ยวถึง,งน,นู่นนี่เขก็ไป้กัน ซุกองนี้มันเป็นห้องไฟฝ่าเก่าบ่สุกมันเป็นห้องไฟฝ่าเก่าอ m ดันเยังหอยไหนอยู่น่าเขาคือซุกว่ามันจะเนื้อันเลยหรือว่าเขาคิดไปเองวะอย่าตกเนาะอ่า ยายความสูงยาดนะเพ่อนอะไรจะนอรอย่างนักนเหรอเห็นเวิร์นอวิวเนาะเกันแบบนิ่งๆแบบคือชิบุแต่คือกันแสดงว่าพยยความสูงเขาเป็นบุบๆแบแว่าเขาว่าคูอซึ้งว่ามันตีงนเขีนว่าเขาว่ามันสั้นๆ่แท้มันว่าเขาหยานความสูงเาิดไปเองใเอ หมายว่ามันเป็นแบบตีนตีนโตเขาแบบคือมันวอยู่ซื่อๆนะไม่แดงน้ำฝันเนาะพี่จันยินมหดดุ่งลุงจ๊ะก็เดี๋ยวจ้าพี่น้องให้ซื้อช้งให้ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาย่างลงเนาะสภาพทรงผมเขาก็สิบประมาณนี้เด้อหลังจากที่เขาเขี่รถมาพี่น้องผมมันหยิงป๊าดเป็นตะยานหวาเสียวอ,อันนี้เนาะอ่า ยังกลางคืนคือสิโบหานมาอย่างคนเดียวเน้อปาสไตล์บ่สไตล์แล้วพวกนั้นเป็นคาเฟ่มันเป็นสไต,ตล,ล์น,ตนั่นหรอือเออมันเป็นแบบเอกลักษณ์ของคาเฟ่เขาเดิยุนี่มันเป็นห้องไฟฟ้าเก่าพี่เนาะห้องไฟฟ้าเมืองปัดช่องปัด ไปสแสดงนังอันนั้นก็นคือสีด้เยน้องอาผูกเออไอพี่จะลงมา,มา,ามากา<ะ>ถ่ายหูมาจะเป็นโรคนี้ยหรอไปเขาจะไปยืนเดือดกันนะโอ้จะสิมาเย็นยังหิววะมาเดี๋ยวสิถ่ายหูใหม่เอาน้องอาก่อนพี่น้องจับบัตรจับโป่น้องเนี่ยกำลังจมเงินแล้วพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างออกทางนี้ก็ได่ายทันห้าบอกออกทาง อันเดีอาระเบิดนาซีระเบิดได่ข้าสงครามตะกี่น้องเพียทีขจะทิมลงมาเนาะประเทศลาวเป็นประเทศทีถือทิมระเบิดลายที่สุดในโลกพี่น้องทุกๆแปดนาทีซิมีระเบิดอ่าทิมลงมาตอนทุกๆแปดนาทีเราวพี่น้องสมัยสงคราม จักส่งขาดยังไหนพี่น้องจำซื้อบ่ได้ตอนนั้นสะอารกัรูดก็เลยเกิดมาใหม่แต่ว่ากับโบราณปันไดอะประมาณอยุ่ของแม่ปีใหม่ยังขานอยู่ในสงครามนะแต่ว่าแม่ก็ยังสิยังในนู้ยีปีปีอันเดฟหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าแมนวะช่วงที่ประเทศลาวถึอสงครามมันวะมันมีสงครามเออถึระเบิดทำไมเออมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ขังที่สองอ๋อแต่ว่าเฮากะ บ่ค่อยแน่แน่ใจพี่น้องนี่เป็นข,า,ขาวๆซื่อๆพี่น้องแา่พรอยากขู่ข้อมูลที่แน่ชัดกลับไปโซงข้ามอินดูจีนหรแม่นวะบ่หูดคือกันพี่น้องแา่พรอยากขู่ข้อมูลนไล่กว่านี้ต้องไปเชิดเบิ่งเรื่อพี่น้องในเน็ตตอนนี้เท่ากับสื่อหนามาแล้วพี่นอ้องลืมถ่ายคลิปตอนตอนสั่งหนามอ่หนามสตรอเบอรี่ยูเกิ ปข้างนองไหนไปตอนนี้เรากระสิได้เดินทางกลับบ้านแล้วใส่พวกเอองไล่อะไรกันบ้างเอองไล่อิตาเลียนโซลาซาเขียวซาเขียวปันติ้ยเตี้ฟ้ากันนี่นะฝากให้ซื้อไปนะกระสินไทยต้องติดต่อลูกนั้นไม่มากระชิมนะมาหาเราไปข้องเดี๋ยวเราสิได้เดินทางกับบ้าทน้อยๆได้ยังน้อยๆ บ่าน้ำเอียังมีน้ำผสมเขาบอกอันสมพ่ดึกอันอะออันบบกินอามเขียนใส่ยังไงปัดพี่น้องเดี๋ยวเขาสิได้เดินทางกับบัตรเด้อแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงสนีทเนาะสิเมื่อบ้านตั้งหลาน้ปพี่น้องเจอกันใหม่เด้อคลิปหนาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยเพราะว่าในหน้าหุ่นอาโป่งเน่ยจะบาก้าหุ่นอาโป่งบัตรหนึ่งหน้าเต้อะนาโป่งนาโป่ง เจอกันใหม่พ,พี่รองคลิปหนาเด้อ <ไป S 1> บาย